โห
ไม่เห็น
ไอแพดกับใครเด้ เอาสูบบ่มีเนื้อเลยเนาะ เนื้อมีโทรศัพท์เดียว
หนึ่งสอง
ฟัง
เมืองนครงามตา มีคุณค่าสำหรับจิตใจ น้องก็เคยกราบไหว้บูชา ลมเย็นพัดลมโชยมา ก่อนอาทิตย์จะลาลับไป
พระธาตุ
นครพนมกราบไหว้เถิดนา บ่เคยได้ไปหม่องใด ทั้งหัวใจมีแค่บ้านเฮา หนุ่มๆสาวๆเอกลักษณ์หน้าตาดี แต่ต้องยอมนครจริงๆ ที่ท่องเที่ยวมากมายหลายตา
นักท่องเที่ยวที่เขา
เข้ามาอุ่นใจเหลือหลาย สำหรับน้องและมากนั้นมีค่า
กราบไห
ไหว้บูชาขอพรทั้งทางคือริมฝั่งโค้งประเทศเพื่อนบ้าน
เชิญชวน
แม่ฝั่งนั้น เที่ยวนครสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่านครเฮานี้
มันงามอีหลี
บ่เคยได้ไปหม่องใด ทั้งหัวใจมีแค่บ้านเฮา หนุ่มๆสาวๆเอกลักษณ์หน้าตาดี แต่ต้องยอมนครจริงๆ ที่ท่องเที่ยวมากมายหลายตา นักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามา อุ่นใจเหลือหลาย สำหรับน้องและนางนั้นมีค่าและกราบไหว้บูชาขอพร ทางทางคือริมฝั่งโขงประเทศเพื่อนบ้าน เชิญชวนพ่อแม่ฟังนั้น เที่ยวนครสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่านครเฮานี้มันงามอีหลี แค่อยากบอกให้อ้ายฮู้ไว้ ที่เฮาร่มเย็นสบายใจ ไหลเรือไฟอยู่ริมฝั่งโขงปลื้มใจหลายหลาย น้องตื้นตันกับงานอีหลี อยากจะไปทุกเทศกาล ยังคิดฮอดที่ใจเสมอ บ่เคยไปไส ยังคิดฮอดที่ใจเสมอ บ่เคยสิลืม
สามสี่
เอา